สวัสดีค่ะ วันนี้สามีใจดีนะคะ จะทำหอยให้ทานนะคะ พอเราซื้อหอยมาเนี่ย เราก็ต้องล้างนะคะ และก็เอาตัวพวกหินปูนอะไรตรงที่ที่เกาะอยู่ที่ที่เปลือกอะค่ะ ออกนะคะ จากนั้นนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะ จะมีไวน์ขาว เนย ผงเคอรี่นะคะ ฟูลครีม แล้วก็เกลือตามชอบค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมไปก็กะกะเอานะคะ ชอบอะไรมากกว่ากันนะคะ ผงเคอรี่ถ้าใส่มากมันจะขมนะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ พอเราใส่ไปครบแล้วเราก็ปิดฝารอให้มันเดือดนะคะ ซึ่งหอยมันจะสุกเร็วค่ะ อ่า พอเปิดมาแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จริงๆมันต้องใส่ เอ่อ เซเลอรี่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าสามีไม่ ไม่ชอบผักนะคะ ก็เลยได้มาประมาณนี้ค่ะ ปุดๆเลยนะคะ เตรียมใส่จานชามได้เลยค่ะ จริงๆถ้าไปที่ร้านนะคะ เขาก็จะทานพร้อมกับเฟรนช์ฟรายนะคะ แต่ว่าพอเราทานที่บ้านก็เดี๋ยวทานหอยอย่างเดียวดีกว่านะคะ เดี๋ยวทานเฟรนช์ฟรายจะ จะอิ่มเกินไป นี่เขาก็ตักใส่ชามนะคะ กระเด็นกระดอนหมด <laughs>
I'd show you all around. If there's Anything left in this town.
ขั้นตอนนี้นะคะก็ใส่ผงโฮจิชะไปนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้เขย่าเนี่ยก็คือซื้อได้ตามแบบ Shopee อะไรได้ทั่วไปเลยนะคะ อันนี้แอมก็หิ้วมาทำที่นี่ค่ะ เราใส่น้ำนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ จนมันผสมกันดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผสมให้ดีนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่นม นมนี่คือตามชอบนะคะ แอมก็ใช้นมที่ไปตามล่ามาที่คาฟูนะคะ รสชาติมันจะหอมๆ เติมไปพอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่โฮจิชะลงไป ก็จะกลายเป็นโฮจิชะลาเต้นะคะ ทำเอง จากนั้นนะคะก็ใส่ไข่มุกนะคะ
Might lead to someone else but you.
พอมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ อยากทานอะไรก็ต้องทำเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามคำเรียกร้องนะคะ เรียกร้องตัวเองนะคะ จากที่ไปคาฟูมานะคะ วันก่อนนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ ว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นที่เขียนเออขอบตานะคะกำลังหาอยู่นะคะ ยี่ห้อบูบูชัวนะคะ Made in Italy แต่ราคาไม่แพงเลยนะคะ ประมาณ ห้าจุดเก้า นะคะ ก็คือหกประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ คืออยากหาเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าพอทาอย่างวันนี้ค่ะ ทาไปแล้วมันเหมือนมันไม่ใช่น้ำตาลอย่างที่ชอบนะคะ มันเป็นน้ำตาลที่สว่างเกินไปนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ พอถูไถไปได้นะคะ ส่วนช็อกโกแลตสามแท่งนี้นะคะ เป็นซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ใช่ มันอันละ หนึ่งจุดสามหนึ่ง อะค่ะ มันมีบางอัน หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะคะ ซื้อสองแถมหนึ่ง ไอตัวที่ถูกกว่าก็คือจะแถมไปนะคะ ซื้อรสมิ้นท์มา แล้วก็เป็นดาร์กช็อกโกแลต แต่ว่าเป็น เอ่อ แบบไม่เข้มมากนะคะ แบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นรสคาราเมล คาราเมลเกลือ แล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะ ก็เผื่อจะไม่รู้สึกผิดมากนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมันก็จะน้อยหน่อย อันนี้แฮมนะคะ แฮม แฮมที่ไม่มีไนไตรท์นะคะ แล้วก็เกลือเนี่ยลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสี่ สี่แผ่น แล้วก็เนี่ยค่ะ มันจะบอกเอ่อ nutrition ไว้ว่าเออ score เนี่ยได้ B ก็คือแสดงว่าก็โอเค A เนี่ยคือโอเคสุดๆนะคะ ส่วน B ก็โอเครองลงมา อันนี้นี่ สองจุดเก้า สองจุดเก้าสอง ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่แผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็นมเนี้ยค่ะที่ไปตามล่า ก็เลยเหมามาเลย สี่ สี่อันนะคะ เป็น นัวแซตนะคะ อันนี้จะลองดูรสคาปูชิโน่นะคะ ไม่ทราบเป็นยังไง ส่วนรสที่เป็นรสช็อกโกแลตเนี่ย ก็เลยซื้อมาสามอัน มันตกกล่องละประมาณ เอ่อ สองจุดเก้าเก้า ค่ะ สาม ประมาณขวดละร้อยสี่สิบสอง ร้อยยี่สิบ ค่ะ แต่ก็กินได้นานอยู่เหมือนกันนะคะ เอามาใส่ ใส่มาอุ่นนะคะ แล้วก็มาใส่กาแฟนิดนึงก็อร่อยดีอะค่ะ ต่อไปเป็น Nivea Soft นะคะ ที่บอกว่าดีมากก็เลยซื้อมาแบบกระปุกบิ๊กบึ้มนะคะ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ Nivea สองร้อย มิลลิลิตร สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคเนาะ ใช้นานเลย แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เป็นชีสนะคะ ยี่ห้อเอ่อวัว วัวแดงหัวเราะเนี่ยนะคะ จะว่าเอามาทำเป็นแซนด์วิชแฮมชีสนะคะ คู่กัน เพราะว่ามีขนมปังที่แช่ช่องฟรีซอยู่นะคะ ทานไม่ทัน อันนี้สิบแผ่นนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าเท่าไหร่ ลาวาช คอกมือเซียสิบแผ่น หนึ่งจุดสองสาม โอ้ ถูกมาก ประมาณ สี่สิบ นะคะ สี่สิบบาท บ้านเราคือแพงมาก แล้วเวลาดูส่วนผสมอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นชีสแท้อะ มันก็จะชีสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเลย อันนี้มันบอกเลยนะคะ เออ มันจะเป็นนม แล้วก็มี เอ่อ เนย แล้วก็มีชีส มีเกลือนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แท้ๆเลย ต่อไป อันนี้ค่ะ กาแฟ decaf คือแอมมาทาน decaf นะคะ แล้วก็ทุกวันเนี้ยใส่เป็นที่เป็นเหมือนแคปซูลนะคะ ใส่ไปในเครื่อง ซึ่งมันก็มีไม่กี่แคปซูลเองอะเดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะลองเป็นผงๆดูนะคะ แล้วก็ใส่อีกเครื่องนึง มันเป็นเหมือนเครื่องแบบ เครื่องบดกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ยังไงค่ะ เดี๋ยวลองให้สามีสาธิตนะคะ ก็คือจะเอามาใส่อันนี้ แล้วก็เอาอันนี้มารวมกัน มันจะกลายเป็นเหมือน มอคค่าค่ะ แบบกาแฟกับ ช็อกโกแลตรวมกันอะไรเงี้ยเนาะ create ไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ อยากทานอะไรก็ต้องทำเองนะคะ ก็ brioche นะคะ เป็นขนมปังหวานนะคะ เห็นสามีบอกอร่อยมาก ก้อนหนึ่งนี้สองร้อยเออไม่ใช่ สองจุดแปดศูนย์ ยูโร ก็คือเกือบสามนะ ร้อย ร้อยกว่าบาทนะคะ มันจะหวานในตัวของมันเอง แต่แอมว่าไอ้พวก brioche พวกเนี้ยเนยเยอะน้ำตาลเยอะนะคะ ทานก็อร่อยแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะถ้าไม่ระวังเนี่ย มันเร็วมากนะคะ น้ำหนักขึ้นอ่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งแอมทานเก่งมากนะคะ มันขึ้นเร็วมากเลยนะคะ น้ำหนักเนี่ย ต่อไปเป็น ช็อกโกแลตนะคะ ซื้อหนึ่งอันแล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคา ตุ๊ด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  ราคากล่องหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่งเก้า นะคะ ซื้อสองกล่องเลยกลายเป็น สิบสี่จุดสามแปด ลดลงไปอีก สามจุดหกศูนย์ นะคะ ลดเนื่องจากว่ากล่องนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อ้วนบ้างสุขภาพบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นทิชชู่ค่ะ เห็นแก่ของถูกนะคะ มันบอกว่า ซื้อ ยี่สิบ แถม สิบสอง เนี่ยค่ะ ยี่ห้อของคาฟูเลย แล้วมันเป็นสีชมพูน่ารักมากเลยนะคะ ก็คือใช้ใช้ทิชชู่เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นผู้หญิงที่ใช้ทิชชู่เยอะนะคะ แล้วเวลาดูว่ามันแบบแบบหนาบางนิ่มหรือยังไงอะคะ ก็ดูตรงนี้นะคะ อันนี้สามเนอะ แม็กซิมัมรู้สึกจะเป็นสี่มั้งคะ สี่ก็จะนิ่มหนานะคะ แต่อันนี้สามก็พอถูถ่ายเนอะ ราคาก็ ห้าจุด ห้าจุดหกสอง นะคะ ก็คือประมาณ เอ่อ หก ประมาณ สองร้อยสี่สิบอะ ค่ะ ก็คุ้มอยู่นะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ วันนั้นก็นิดๆหน่อยๆนะคะ ได้มาแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าหมดไปทั้งสิ้น ห้าสิบจุดสองแปด นะคะ หมดนี้ก็ สองพัน เนอะ ซื้อนิดๆหน่อยๆก็ เยอะแล้วนะคะ ประเทศเนี้ย ก็นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แบบชิ้นอันอะไรเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ รีวิววันนี้นะคะ ที่ไปคาฟูมา ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ ในโอกาสหน้าถ้าเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ